ครับสอนการใช้งานตู้เซฟ pilot นะครับ รุ่น sae-1610 นะครับ วิธีใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเลยตัวนี้ตั้งไว้ 1 2 3 4 นะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับก็กดสี่เหลี่ยมนะครับ กด Open แล้วก็เปิด นะครับ จากนั้นถ้าเราต้องการเปลี่ยนรหัสนะครับ เราก็มาที่ปุ่มด้านในนะครับ จะมีปุ่มตัวนี้ นะครับ กดเข้าไปนะครับ ใช้ อะไรก็ได้ฮะแหลมๆกดเข้าไปมันจะดังติดๆนะครับ จากนั้น เราก็มาตั้ง เบอร์ข้างหน้าเลยนะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นเซต C แล้วก็ตั้งเลยครับ1นี่ผมจะตั้งเป็น1 2 3 4นะครับก็กดสี่เหลี่ยม แค่นี้มันจะขึ้น C1 in นะครับ จากนั้นเราก็มาลองดู นะครับ1 2 3 4 กดสี่เหลี่ยม แค่นี้ Open ก็เปิด นะครับ ครับ ส่วนในกรณีที่เรามีปัญหานะครับ คือแบตเตอรี่เราหมดหรืออะไรนะครับ เราก็เปิดตรงแถบตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้กุญแจฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้ นะครับคู่กับกุญแจหลักนะครับ เสียบเข้าไป นะครับ ตัวนี้ก็นี่ ลงบิดแล้วก็บิดมาทางขวา แค่นั้นนะครับ เราก็สามารถเปิด แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีช่องเสียบแบตเตอรี่ นี่ฮะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็นี้ก็ใช้ตัวนี้ก็ใช้เป็น อัลคาไลน์นะครับ 2A 4 ก้อน นะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนทุก 1 ปี ครับมาดูที่ด้านในนะครับ ตัวนี้จะมีรูอยู่ 3 จุด ตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งสำหรับเอาไว้ยึดนะครับ ถอดออกมาก็จะเป็นรูนะครับ แล้วก็ สามารถหา พุนะครับ เจาะยึดกับผนังได้ นะครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับ Leeco Taiyo Sharp Wingsun President Demo Sure นะครับ ตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 089 788 5858 ครับ หรือทางไลน์ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับคลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ